เทวดามาสร้างบารมีจะคล้ายกับเทวดาประจำตัวของเรา จะแตกต่างตรงที่ว่าเทพเทวดาเหล่านี้ จะมีความเกี่ยวข้องกับเราสมัยยังเป็นมนุษย์มาแล้ว เช่นเราเคยเกิดเป็นข้าทาสหรือบริวารของกษัตริย์พระองค์ใดพระองค์หนึ่ง พอเรามาเกิดในชาตินี้ ท่านก็จะตามมาช่วยเหลือและดูแลเรา ส่วนมากจะเรียกว่ามีองค์หรือองค์ใน บางคนมีความเกี่ยวข้องกันก่อนสมัยพระพุทธองค์เสียอีก ถ้าหากมีมารขวาง ท่านก็ช่วยเราไม่ได้อีกเช่นกัน เผลอๆ มารก็จะปลอมเป็นองค์ในหรือตัวของท่านเสียเลย ตาเนื้อของมนุษย์มองไม่เห็น จึงคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีจริง ทำให้เกิดความไม่เชื่อ พอไม่เชื่อบางคนก็ลบหลู่ ผลกรรมก็จะเกิดกับตัวของเขาเองจะส่งผลก็ต่อเมื่อกรรมที่เป็นอกุศลในตัวของเขาส่งผล หรือว่าบุญของเขาหมดก่อนนั่นแหละ ทุกๆวันนี้ต้องพูดด้วยเหตุผลและหลักฐานจึงจะยอมรับกัน แต่บางสิ่งบางอย่างในโลกนี้ก็หาหลักฐานและเหตุผลมาพิสูจน์ไม่ได้เหมือนกัน เพราะเป็นเรื่องของนาม เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ การที่จะสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ได้จิตจะต้องได้รับการฝึกจิตมาดีพอสมควร ทั้งในเรื่องของทาน ศีล สมาธิ และธรรม ฝึกจนจิตได้ญาณ อย่าลืมนะว่า คนที่คอยช่วยเหลือเราก็คือเทวดาประจำตัวของเรา และเทพเทวดาที่มาสร้างบารมีร่วมกับเรา แต่ในที่นี้ต้องไม่มีมารแทรกอยู่ เขาถึงจะช่วยเราได้เต็มที่ ทำไมเราจึงเห็นคนบางคนมีองค์หรือมีอะไรแฝงอยู่ ซึ่งไม่เหมือนกับคนธรรมดา ที่มาพอจะเล่าให้ทราบย่อๆคือ มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระอานนท์ได้ทูลถามพระพุทธองค์ว่า อีกนานเท่าไหร่ คำสอนของพระพุทธองค์จะหมดไปจากโลกนี้ พระพุทธองค์ตอบพระอานนท์ว่า อีก 5,000 ปี เมื่อทราบว่าเป็นเช่นนี้ พระภิกษุ พระภิกษุณี สามเณร อุบาสก อุบาสิกาเป็นผู้ขอทำนุบำรุงดูแลรักษาคำสอนทางพระพุทธศาสนา 2,500 ปี ส่วน 2,500 ปี หลังเหล่าองค์เทพเทวดาทั้งหลาย ขอลงมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อจากมนุษย์ทั้งหลาย เป็นเวลา 1,250 ปี และส่วนที่เหลืออีก 1,250 ปี สุดท้ายพวกยักษ์พวกมารขอลงมาทำนุบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาในช่วงสุดท้ายต่อจากเหล่าเทพเทวดา จึงต้องทำให้คำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ต้องหมดไป เพราะพวกยักษ์พวกมารย่อมไม่ทำให้เจริญแน่นอน ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเหล่าเทพเทวดาลงมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เวลาก็ได้ผ่านไปแล้ว ในปัจจุบันนี้ผ่านได้ 48 ปีที่เข้าสู่ช่วงเหล่าเทพเทวดา พวกลูกยักษ์หลานมารขอมาเป็นผู้ทำนุบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาในช่วงสุดท้าย ทีนี้ไม่ต้องพูดและคิดเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ว่าจะเป็นอย่างไร ขณะที่พระพุทธองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ พวกมารยังขัดขวางและจะทำลายเลย พระพุทธองค์ใครขอใครนิมนต์อะไร ท่านก็ส่งให้หมด หลังจากช่วงที่พวกลูกยักษ์หลานมารเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้แล้ว สังคมมนุษย์ก็จะเข้าสู่กลียุคไปเรื่อยๆ มนุษย์จะห่างไกลจากคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ไม่มีศีล เข่นฆ่ากัน ขาดการปฏิบัติธรรม ไม่มีความเชื่อความศรัทธา ในพระพุทธ พระธรรม ในพระสงฆ์ ว่าปฏิบัติแล้วจะมีความสุขความเจริญได้ ความเชื่อความศรัทธาก็ลดน้อยลง พอพลังศรัทธาลดน้อยลง ผู้ที่เป็นพระที่มีหน้าที่ทำนุบำรุงพระศาสนา ก็ต้องออกมาทำมาหากิน ปลูกผักปลูกหญ้า และหุงหาอาหารกินกันเอง จะไปศึกษาธรรมและปฏิบัติธรรมก็ไม่มีเวลา ท้ายที่สุดก็เหลือผ้าเหลืองน้อย ห้อยหูห้อยคอ หรือผูกข้อมือเอาไว้ เป็นเครื่องแสดงว่านี่แหละคือพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา มีไว้เป็นผู้ประกอบหรือทำพิธีกรรมต่างๆเท่านั้น หลังจากครบ 5,000 ปีแล้ว คำสอนก็หมดไป มนุษย์ก็เข้าสู่กาลของกลียุค มนุษย์จะไม่มีศีลไม่มีธรรม อยู่กันอย่างสัตว์เดรัจฉาน ไม่รู้จักพ่อ ไม่รู้จักแม่ ไม่รู้จักลูก พอแต่งงานกันได้ลูกหญิงหรือลูกชาย พอลูกโตขึ้น พ่อก็เอาลูกหญิงเป็นภรรยา แม่ก็เอาลูกชายเป็นสามี พี่เอาน้อง น้องเอาพี่ สังคมของมนุษย์จะเห็นแก่ตัวกันมากขึ้น เริ่มจากคนรอบข้าง จากนั้นก็คนที่ไกลตัวออกไป ท้ายสุดก็ตัวใครตัวมัน ความผูกพันในสายเลือดก็หมดไป ในปัจจุบันก็เริ่มเกิดขึ้นแล้ว เหตุการณ์เหล่านี้จะเลวร้ายลงไปเรื่อยๆ จนกว่ามนุษย์จะมีอายุขัยเพียง10 ปี แล้วก็จะตาย พออายุได้ปี2 ปีก็ต้องมีครอบครัวกันแล้ว ตอนนั้นมนุษย์จะตัวเตี้ย จะต้องสอยพริกสอยมะเขือกิน จะเข่นฆ่ากันเอง หลังจากนั้นมนุษย์ก็จะเริ่มรู้ว่าอะไรชั่วและอะไรดี ก็หันกลับมารักษาศีล มาปฏิบัติธรรม ชีวิตของมนุษย์ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จาก10 ปีเป็น20 30 เป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน เป็นโกฏ จนถึง1อสงไขย พออายุยืนนานมาก มนุษย์ก็จะไม่รู้จักความตาย จึงเกิดความประมาท อายุก็ลดลงมาจนถึง 80,000 ปีถึงจะตาย การนั้นแหละก็จะเป็นยุคของพระศรีอริยเมตไตร จะเป็นยุคเริ่มต้นของมนุษย์ที่มีศีลธรรมเจริญรุ่งเรือง ส่วนผู้ที่ปรารถนาจะไปเกิดในยุคของพระศรีอริยเมตไตร ก็ให้ทำดังนี้ 1. รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ 2. ฟังเทศน์พระเวสสันดร 13 กัณฑ์ให้จบภายใน1วันและ1คืน 3. ให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ได้ไปเกิดร่วมพระชาติเดียวกันกับพระองค์ท่าน ตอนนี้ท่านเป็นเทพอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตชั้น4 พอหมดบุญจากสวรรค์ชั้นดุสิตแล้ว จะมาจุติอย่างโลกมนุษย์อีกครั้ง เพื่อจะมาสร้างบำเพ็ญทานบารมี มีเช่นเดียวกับพระเวสสันดร พอดับจากชาติที่บำเพ็ญทานบารมีนี้แล้ว ก็จะไปจุติยังสวรรค์ชั้นดุสิตอีก หลังจากนั้นจึงจะมาจุติอย่างโลกมนุษย์อีกครั้ง มาตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์สุดท้ายในจักรวาลนี้ มีพระนามว่า สมเด็จพระศรีอริยเมตไตร แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะหมดและมีเพียงเท่านี้ ยังมีอีกอย่างน้อยก็อีก8 ถึง 9 พระองค์ เรายังจะต้องเวียนตายเวียนเกิดกันอีกนาน เทวดาที่จะมาสร้างบารมีของเราเป็นใคร มีพระนามว่าอะไร น้อมจิตน้อมใจรับรู้และตั้งรับองค์ท่านเสีย พากันให้ทาน พากันรักษาศีล พากันเจริญสมาธิและศึกษาธรรม ทำให้ถูกต้อง ความสุขความสบาย ความเจริญ ทรัพย์สินเงินทอง ความร่ำรวย สุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ทุกสิ่งทั้งหมดทั้งหลาย จะตกอยู่ที่ตัวของเรา โดยการสร้างบารมีของเราไปพร้อมกับพระองค์ท่าน